โอ้ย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 มาแล้วมาแล้ว หายพี่น้องเจอกันโอ้ยก็ร้อนดูลูกสาวเจ้า
พี่น้องกันไม่รู้ตัว
เฮ้ย น้องด้วง ทำไมกลัวพี่อย่างนั้น แอบ แอบ แอบเนียนๆเลย ค่ะแม่แม่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน อุ้ยอุ้ย อร่อยอยู่แค่ต้นเดียวเนาะ
โหดีแท้เอื้อนใหญ่แก้วไหม
คิดฮอดเด้เนาะ
โอ้อันนั้นก็อันนั้นเขาก็
โดนโดนเทือน
อันจักสามมือขอจักสองแสนอัน ยอดกันดูเด้อพี่น้อง
นี่งามตามเดินตามเขาล่ะ
น้ำตา น้ำตา
น้ำตาล
เออ
เป็นยังไง
นี่
เอาเอาเอาเมย์เอาเอา
เอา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 
งามแล้ว
อ้วนตุ๊บ
พี่ลุงอ้วน
เอาผักกินแล้ว
เด็กน้อยก็เป็นสาวแล้ว
อืมปากกัดเลย
ดูเลยดู
ไปเลยไปเลย เฮ้ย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 
อ้าวแก้ว
ไปเลย แล้วไปเลย น้องด้วงโอ้ พี่รุ่งนี้รีบเลยวันนี้ทำไมไม่กินหญ้าพี่รุ่งเดินไปเลย ไปหาพี่มน
พอเป็นอันนี้อันนี้รถมนต์ท้ายรถไทยต้นเด่น
ไปเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตามตามตาม อุ้ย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  รีบเลย รีบมากเลย อุ้ย โอ้วิ่งวิ่งตาม โอ้ยอุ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 ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ พลวนแล้วแล้วหน่อย อุ้ยอุ้ย ทักทายแม่วาดก่อนอันดับแรก อ๋อคิดถึงกัน ไปอยู่ด้วยกัน ทักทายแม่วาดก่อน ผ่านด่านแม่วาดก่อน ทักทายแม่วาดก่อนอ้าวพี่ลุงนำหน้าเลย เฮ้ยเพื่อนเยอะจังเลยวันนี้ พี่ลุงบอกว่าเพื่อนเยอะจังเลย เฮ้ยเฮ้ย
ไปไป
ว้าย มาแล้ว ว้ายพี่น้องเจอกันโอ้ยก็ร้อนดูลูกสาวจัง
พี่น้องกันไม่รู้ตัว
เฮ้ย น้องดวง ทำไมกลัวพี่อย่างนั้น แอบ แอบ แอบเนียนๆเลย เป็นการเจอกันครั้งแรกนะคะ
ไอ้เตือในแม่เอง
<laughs> หลงแม่แล้ว
ฮะ
พี่งามตาหลงแม่แล้ว
เตือแล้วในแม่เนาะบาทินี แม่แน่ระวังปลาแก้วเด้อ ไปแล้วค่ะปลาแก้วไปหาพ่อเล่นะคะ ปลาแก้ว
โอ้
หาสามี
หาสามี พ่อลูกเจอกันค่ะแม่แม่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะแม่แม่ค่ะ
ฉันอยู่นี่
<laughs> ไม่ได้เจอกันนาน
อันนี้ลงแม่แล้วเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
แม่คอยหาย
โอ้ยลงแล้ว
แม่ฉันอยู่ไหนเนาะ
เอาไม่หายเอาไม่หายเอา
ปล่อยเจ๊มาด่วนเลยจ้า
อืม
พี่เวียปล่อยเจ๊มาลูก
ปล่อยเลย
ไปเลย โอ้งามตาไหนแม่ลูก งามตาบอกแม่คอยอยู่ใส โอ้เห็นแต่พี่ชาย
ลงแล้ว
โอ
คอย้
ยนี่
กับน้องสาว ตามเข้าไปแล้วแม่ไม่รู้อยู่ไหน
เอา
มีใครวะเนี่ยใครนี่
เอาเอา
ลิงมาเจอกัน
โอ้โห
เป้
โอ้โหอยู่
โอ้เจ๊
โอ้ป้าทำไมป้ามาทางนี้
เจ๊วิ่งมาแล้ว เจ๊ของเราวิ่งมาแล้ว
อันเจ้าห่วงลูกหรือเจ้าห่วงผัวนี่ ฮะ
พ่อน้อยบอกว่าหงลูกหรือหง
เจ้าห่วงลูกหรือเจ้าห่วงผัว
ดูทางนี้ค่ะแม่แม่
สายตาจับจ้อง
โอ้
ไปว่าแล้วตัว
แม่ว่ารีบไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ห่วงลูกพี่น้อง ห่วงผัว โอ้ยข่อยกำลังเห็นนี่แหละ
พ่อน้อยบอกว่าหงผัว
อีหยังวะ ไม่ได้ห่วงลูกเลยห่วงผัว
กบอยู่แต่กับเมียน้อยค่ะแม่แม่ มิ่งหลวงนานๆจะได้เจอทีนะคะ
ตัวอะไรมุดมาในท้อง
ดูงามตาทำไมไปมุดอยู่ใต้ท้องแม่นั่นน่ะ
พี่งามพี่งามตา พี่น้องเจอกันนะคะแม่
โอ้โหดิ
คิดฮอดแม่แก้วละตี
เอาดากให้แม่แก้วแล้ว
อืม อืม
พี่น้องเอ้ยบ่เดียว เออพี่น้องเอ้ยบ่เดียว
ไปวุ่นไปเวียเลย
ยังไปยังเลยบ่เดียว
อืม นุ่นแต่อยู่แต่กับ
เอา
พ่อเดินน้องดวงนั่น <laughs> ซบพ่อ
เอ้ยป้าไปกินมาแล้ว
ยาไม่กินเลยค่ะแม่แม่วันนี้รีบมาเลยค่ะ
เขาเป็นเล็กไม่น้อยหรอกครับ
เดินเลี้ยวมาเลยนะคะแม่แม่ค่ะไม่แวะกินยาเลยนะคะ
เขาก็ตีกันนี่ครับเขาคือคนครับคนตีกันครับพี่น้องตีกันโอ้ยตีกันทะเลย อีหยังกับโพดโพดครับน้องพิษกันกับโพดอัน อันญาติกันกับโพดสร้างนี่พวกครับแบ่งกันพิษกันเขาแบ่งกันเป็นหน้าที่กันสร้างนั่นเขาหูควบคุมคนเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอานี่ความรัก เบิ่งนั่นแบ่งกันนั่นเออเขาหูจักแบ่งเด้อผมมันคือคนนี่ อันนี้บอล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  ก็เบิ่งเอาวะ
น้องดวงทางไหนลูก
เขาก็มักกันนี่ครับ
โอ้ยอยู่แต่กับแม่แก้วเลยแอบเลย
เออ ตัวนี้พี่จะได้หนึ่งดูมึงดูมึง บ่ปากบ่วองเลย
ไหนทักพี่หน่อยลูกทักพี่หน่อย
นี่
ทักพี่งามหน่อย
นี่
ตาแบบหมดความซนเลยนะ
ค่ะ
เออ
<laughs> ทักพี่งามตาหน่อยน้องดวง
แบบนิ่งมาก
ยังวะยังวะมุดใต้ท้องมันยังอยู่เลยวะ
ไม่ซนเลยอ่ะ
เฮ้ยยังวะเฮ้ย ยังวะ
มา ขยับอีกนิดลูก
เออ ยังไงสิ เออ เออยังสร้างหันดากให้กันเออ เออ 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 ยังวะ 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 เต้าดื้อเลยวะ เฮ้ยเต้าดื้อเลยวะเฮ้ย
เงียบเลยไม่ส่งเสียงเลยนะแม่แก้ว
งัดเรียกเอาละวะ
<laughs> เงียบดีจังเลยไม่ส่งเสียงเลยนานๆแบบเจอกันทีค่ะหลายเดือนมากเลยค่ะแม่แม่ไม่ได้เจอกันนะคะ เงียบกริบเลย ไม่ส่งเสียงเลย ทักทายกันหน่อยสิพี่กับน้องนี่ เร็วทักทายกันหน่อย แม่แก้วกับแม่วาดทักทายกันนะคะแม่อุ้ยคิดถึงกาลซี หยุดเป็นลิงแล้วค่ะวันนี้ไม่ขอเป็นลิง <laughs> น้องดวงไม่เป็นลิงแล้ววันนี้
เอาเรื่องเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะ เรื่อง
ส่วนพี่งามตามุดอยู่
ไปคณะไปคณะ
กับแม่อย่างเดียวนะคะ
เรื่องคณะไปคณะไปคนนะ
อาเตือ ใส่เยอะอาเตือบนเห็นเลยวะ
อาเตียหลบอยู่นี่
อาเตือหลบอยู่นี่เหรอ
ทำงานเลยก็ผม
อ้าว
โอ้พ่อเลขคุมนะคะตรงนี้ คุมสาวสาว
หลายสาวด้วย
อย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไปพ่อบอกมามาจะพาไปกินหญ้าตรงนี้
อืมไม่รู้
พลังสวยสวย
แสงอย่างสวยเนาะ แสงแบบสวยมากเลย
มาทางนี้ทางนี้เสียงเสียง
ตอนนี้มันมองมามาเกตเองด้วย
อืม
กับมันทำได้
สิบเอ็ดแม่มันทำได้อยู่ อ๋อแล้วเขาหันไปกันทำไมของนู้น อ่า
โอ้ยเขาไม่พูดไม่จากันเลยเนาะ เขาเงียบกริบเขาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้
เขาจะโกงกันทำไม
<laughs> โอ้ยกิน
เขาจะโกงกันกินหญ้า
อืม กินยากัน
กินน้ำกันกระแซบด้วยเนาะ
แซ่บก็งวดนี้ละ
เออเออวัด
โอ้พี่งามแจกมาแล้ว
อืม ใจล่ะ
พี่งามก็ไม่ดื้อบ่วันนี้
ไม่ดื้อ
เหนียว
ไม่ใครดื้อเลย
นี่เดี๋ยวนี่เอาสัมผัสกันนี่ เร็วเดี๋ยวปิดโต๊ะปิดเลย ใจเย็น ตัวคือ ช่วยช่วยพันตัวครับ มาดูมาดู
น้องดวงเดินตามแม่แก้วนะคะแม่แม่
ถ้าเขาคุมเจ้าพญาได้ก็คือแสดงว่า เขาก็เป็นเป็นแม่ทัพใหญ่ได้ คุมโอเล่ได้ก็คือเรียกว่าคุม เพราะว่าจะเป็น ทางที่มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์แล้วก็มีบารมีครับสามารถ พา ครอบครัวของเขาไปไปไหนมาไหนได้แล้วช้างทุกตัวก็ทำตามเขาเชื่อฟังเขานะครับโอเล่นี่เขาเป็นสัตว์บารมีมากเลย สุดยอดเลยพี่น้องพอได้เด็กขึ้นโอเล่นี่ บ้า ทำเป็นอันทาซานครับผมคล้ายๆกับคำว่าทาซานนะโอ้เจ้าเมาคลี่โอ้ยสั่นเลยบ่ โอ้ได้ได้ตัว
อร่อยอยู่แค่ต้นเดียวเนาะ
คุณไปเห็นสี่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันออกมัน อีกตัวไหนตัวนึงนี่ใช่แล้ว
งามตาไม่หันหน้ามาเลยหัน
หน้าตาไม่หันหน้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระดากมา
<laughs> หน้าตาเงียบเลย
เดี๋ยวรอรอจังหวะมัน
งามตาเงียบเลยว่ะสายเยอะ
เอาเตอ
ดูน้องดวงอยู่
เอาเตอ
อยู่ติดกับพ่อเลยนะคะแม่แม่โอ้ยเนาะ
เบิ่งยายวาดกระจุบหัวดีแท้เอื้อนยายแก้วไหม
คิดฮอดเด้
โอ้อันนั้นก็อันนั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนาะ
เขาก็
โดนโดนเทือเนาะ
อันนั้นเขาก็อยู่ได้ฮอดได้ได้ดมเยี่ยวกันซุมือเนาะโอ้บ่แม่นตัวนั้นเออ
อีกแล้ว
โอ้ดู เป็นความสุขของน้องๆช้างของเรานะคะ
โอ้อันจักสามมือขอจักสองแสนอัน ยอดกันดูเด้อพี่น้อง
นี่งามตามเดินตามเขาล่ะ
น้ำตา น้ำตาเป็น
น้ำตาหลง
เออ
ยังไง
แม่
เอาเอาเอาเมย์เอาเอา
เอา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 
โอ้ยหลงแม่ ไม่ใช่เขาคิดว่าเป็นพี่งาม
พี่ลุง พี่ลุง
อืม
เออมันเท่าๆกัน
พี่ลุง
ใช่เขาคิดว่าพี่งามแล้วไง
พี่ลุงโอ้พี่ลุงว่า ดูพี่ลุงไม่กลัวเลย
ชั่วโมงแล้ว
โตมากเลยค่ะพี่ลุงจะเท่าพี่งามแล้ว
อ้วนปุ๊บ
พี่ลุงอ้วน
เอาผักกินแล้ว
เด็กน้อยก็เป็นสาวแล้ว
อืมปากกัดมาเลย
ดูเลยดูยกงกิน
ดูดาวเพชร
ดูทำ <laughs> ดูเขาทำดูพี่เวียเขาทำดูเขากินอ่ะ
มันไปไหนนั่น
รับคุณเชิง
นี่นี่ก็ทักทายก่อน
รับคุณเชิง รับคุณเชิงรับคุณเชิง รับคุณเชิงแล้วผมไปยังไงโอ้โหตัวเลยนั่น โอ้ตัวเลยนั่นคุณเชิงคุณเชิงแล้วนั่น นี่ที่พ่อบอกว่า นี่กินไก่แห้งหลาย
อันนี้เอา
เขาจะมาเข้าคอยเด้อเขาบอกกันเด้อพี่น้องข้างเขาบอกกันเด้อ
หาผู้บ่าววันนั้น ดูน้องดวงกับแม่แม่น้องดวงมุดอยู่แต่กับพ่อเลยน้องดวง
ให้เป็นภาษาไทยเป็น
โอ้ยอีหยังดอกเนาะ เปียกกันดีแท้ ความสุขของน้องๆช้างเนาะ อืม
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพา น้องๆไปอาบน้ำแล้วก็เข้าบ้านครับเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมเข้ามาดู YouTube นะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดแชร์พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ เอาไปดัดเอาขึ้นหนึ่งไปขึ้น เอามา เอาไปสองคลิปไปดูเลย เมื่อกี้กำลังแสดง องค์บากเองเมื่อกี้ ก็เป็นจ่าพนมเนาะ เอ้ยโดดขึ้นสร้างครับจ่าพนมอ่ะนี่ต้องมาตีลังกาขึ้นนั่นเนาะ อ้าวไป อาบน้ำเย็นแล้ว
ไปไปอาบน้ำเข้าบ้านลูก
แต่ท่านอยากไปด้วยนี่
เจ๊ไปอาบน้ำก่อน
กล้องมันชัดแล้วมันเห็นกล้องตวงแห้งหดตั้งค่ากล้องไว้แล้ว เอาบัดนี้
ดูนะว่าใครจะไปกับเราไหมหรือเขาจะกลับบ้านเขา
ไป
ไปเหรอ ไม่กลับบ้านเหรอคะสาวๆ
สาวๆยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ไม่ ไม่ ไม่
อยู่เป็นสาวๆเหรอม่อน
ไม่
โอ้ดูไออะไรนะ
ลุงฟ้า
น้องรุ่ง น้องรุ่งไปถูเจวาดของเรานะ
เดินไปอยู่ข้างเลยอยู่รถคุณคันนึง แล้วก็คันนึง
เออละขึ้นเกียร์ว่าด้วย